สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมา มาทำอะไรให้ทาย อ่ะให้เดาก่อน ก็จะมาหมุนแจ็คพอตสปินอันนี้นะคะ แจ็คพอต return จับไม้เท้าแล้วเต้นอย่างเริงร่ายอดดาวตลกในตำนานกลับมาแล้ว จริงๆอ่ะเคยหมุนสปินแบบนี้ไปแล้วใช่ปะแต่ว่าสังเกตว่าแบบเนี้ยจะไม่ค่อยมีดวงไม่ค่อยได้เพชรคืนเท่าไหร่เลยอ่ะ วันนี้ก็จะมาหมุนแค่ เอ่อยี่สิบครั้งแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าในยี่สิบครั้งนั้นเนี่ยเราจะได้เป็นคูณสิบคูณยี่สิบหรือคูณห้าบ้างหรือเปล่า หมุนแบบไม่มีสูตรเลย ก็คือกดตามใจตัวเองเลยนะคะ มาครั้งแรก โอ้โห ไอเทมมาเลย โอ้ยได้ผม เฮ้ย ได้สี่พัน ได้สองพันเพชร ได้ชุดนะคะ ไม้เท้า โอ้โห ได้แต่ผมกับอะไรก็ไม่รู้แล้วตกแต่ช่องไอเทมอ่ะ เฮ้ย อื้อหือ หยุดเลย สองพันเพชรนะคะ อุ้ย โอ้ย ดีอะ เอ้ย ดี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  แคปก่อนนะ คือตอนแรกอะไม่คิดว่าจะได้นี้ด้วย เดี๋ยวเราจะหมุนให้เหลือสัก แปดหมื่นละกันนะ เพราะว่าเราจะเอาเพชรไว้ทำอย่างอื่นนะคะ มา โอ้โห หนืดเลย ไอเทมอีกแล้ว สองพันเพชร ไอเทมอีกตามเคย โอ้ย ไม้เท้า เขาจะไม่ไปไหนแล้วใช่ปะ มา เฮ้ย หัวใจ โห หยุดเลยไม่ได้เรื่อง สองพันเพชร หัวใจอีกแล้ว สองพันเพชร เอ้า ก็วนอยู่แค่เนี้ย อ่า สี่พันเพชรนะคะ อุ้ย อยากได้อีก เดี๋ยวทำไมเป็นคนโลภอย่างนี้ ไอเทม อ่ะ ครั้งสุดท้ายนะ โอเค ได้เป็นชุดมานะคะ จริงๆก็ไม่รู้ว่าถึง ยี่สิบ ครั้งหรือเปล่า แต่ว่า มันก็แอบเสียดายเพชรนิดนึงเนาะ อ๋อ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ ใน LINE PLAY ก็จะมี Fashionista เนาะ Top Fashionista รางวัลแด่ตัวเองที่พยายามทุกวัน ออกเดินทางสบายๆ ให้รู้สึกสดชื่นกัน
แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ รับของขวัญและสุ่มรับแบบ double นะ ก็คือ ตรงลอตโต้นะคะ ทั้งไข่เปล่าเนอะแล้วก็สีนะคะ เราไปสุ่มรับเนี่ยก็จะได้เป็นคูณสอง อย่างได้เจ็ดก็จะเป็นสิบสี่อะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็ของขวัญตรงนี้นะคะ เห็นไหม ถ้าส่งให้เพื่อนโนเราก็จะได้เหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกจะเป็นแค่เจ้ากระต่ายนะคะ ที่ยืนถือไข่กับถือสีอยู่ อันนี้แหละที่ส่งแล้วน่าจะได้คืนชัวร์ๆนะคะ อันอื่นก็ไม่แน่ใจนะนะคะ ก็จะเป็นกาชา Mini Easter Garden นะคะ เพิ่มโอกาสได้รับ super rare สองเท่า โอกาสคว้าไอเทมที่ต้องการมาถึงแล้ว อันนี้ก็เป็นกาชาที่น่าจะใกล้ออกเร็วๆนี้นะคะ นี่เห็นไหม แล้วก็หากสวมใส่นะคะไอ้เจ้าตะกร้าอันเนี้ยในรูปนะคะ แล้วก็ไปแตะที่ Paint Egg หรือว่า Magic Paint หรือ Blank Egg นะคะ ก็คือใน square ที่มันมี Event Easter อยู่ตอนนี้นะคะ จะได้รับสองชิ้น เป็นไงล่ะ แต่เราไม่สุ่มหรอกเพราะเราไม่ได้เป็น วี ไอ พี โอเค ต่อมาเป็นตู้แห่งความลับอันนี้นะคะ เปิดดวงตาของโคโค่จัง สวยด้วยเมคอัพโทนส้มปะการังสุดฮิต อันนี้ตอนแรกว่าจะขาย แต่ก็ไม่รู้อ่ะ คือเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าได้อะไรมาก็จะใส่แค่แป๊บเดียว มันเสียดายแคสเสียดายเพชรอะไรอย่างนี้มากกว่า ก็เลยไม่ได้ขายนะคะ ต่อมา ไลน์ Store นะคะ ก็สำหรับคนใช้ล็อกอินด้วย ไลน์ เนอะก็ไปเติม cash กันได้นะคะ แล้ววันนี้นะคะก็มีกาชา วี พี อัปเดตมาใหม่ ส่งตัวเจ้าสาวผู้งดงามณสวนแห่งฝันและมายา ก็จะเป็นกาชาประมาณนี้นะคะ สวยอยู่แหละเนาะสำหรับคนที่ชอบแนวๆนี้นะคะ ไหนขอดูเมคอัพหน่อย โอ้ สวยมากอ๋อ แล้วก็มีไอเทมเสียงเพลง แล้วก็เจ้าสัตว์เลี้ยงทานุกิด้วยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็พามาหมุนสปินเนอะแล้วก็ดูอัปเดตอะไรอีกนิดหน่อยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะ เดี๋ยวอาจจะเป็นคลิปต่อไปหรือเปล่าจะมาสุ่ม Magic Box ให้ดูนะคะ อืม ก็นั่นแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย